เคส ถูกหรือเปล่าคะน้องไม้
ถูกไหมครับ ถูกไหมครับถูกต้องครับผม
น้องตอบว่า Auto Showcase ถูกต้องนะคะงั้นรับรางวัลจากพี่ทีมคนสวยไปได้เลย เดี๋ยวถ่ายรูปรับของรางวัลด้วยนะคะ อ่ะพี่ตี้ขยับมาเลยจ้า ถ่ายรูปด้วยกัน ช่วงนี้ของรางวัลหายนะคะ เจ้านายเลยบอกให้ถ่ายทุกอัน <laughs> ไม่ต้องสืบว่ามันหายไปไหน หายอยู่บ้านน้องครีมค่ะน้องไม้
ครับผม
เปล่าหรอกอยู่บ้านพี่นี่แหละ <laughs> นะคะเจ้านายเลยบอกต้องถ่ายรูปไปด้วย คราวนี้จะยักขึ้นมานิดนึง
ครับ ครับผม
นะแต่ว่าให้น้องไม้ช่วยเฉลยเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
จะถามว่าชื่อแบรนด์รถค่ะ ชื่อแบรนด์สินค้าเนี่ยที่อยู่ในงานเนี่ย มีชื่ออะไรบ้าง ให้หกคนเลยอะอ่าให้หกคนเลย มาเลยค่ะ มาเลยคนแรกคนแรกมามามา คนแรกของเรานะคะ คนละแบรนด์แล้วกันเนาะ อ่ะ ชื่อเอาเอาเป็นเซตเอาเป็นเซตขอสองคนก่อน อ่ะ เดี๋ยวเวทีจะเต็ม เดี๋ยวตรงกลางนิดนึงนะคะ มาเลยลูกสองคนเลย เซตแรกของเราขอคนละหนึ่งแบรนด์นะคะ
ครับ
ของรางวัลก็จะเป็นเสื้อนะคะ จากรถยนต์ฟอร์ด หนูเอามาหนึ่งแบรนด์ชื่อแบรนด์อะไรลูก MG ถูกไหมคะน้องไม้จ๋า
ถูกไหมนะ ถูกไหมนะ
ถูกไหมนะ
ถูกต้องครับผม MG นะครับ
ถูกต้องครับเอ อคนนี้ชื่อแบรนด์อะไรจ๊ะอีซูซุถูกไหมจ๊ะ
อีซูซุถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ถูกต้องครับผม
ถูกต้องงั้นรับไปเลยให้น้องทีมเป็นคนมอบให้นะคะ อ่ามาค่ะ อีกหนึ่งคนรับไปเลยเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยนะคะ ถ่ายรูปแล้วของรางวัลด้วยของรางวัลบริษัทที่หายไป <laughs> ไม่ต้องเอ๊ะทำไมเราหัวเราะเราเหมือนรู้เนี่ย อะไรกันฉันคืนหมดแล้วนะ <laughs> นี่แหละ อ่าเรียบร้อยแล้วเรียนเชิญด้านล่างอีกสองท่านอีกสองท่านมาขออีก มาอีกมาอีก ขอเป็นเซตขอเป็นเซต อันนี้เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวให้น้องอะไรสามเหรอ อ่ะได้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 มา